จะออกแล้ว
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ae fishing วันนี้นะครับภารกิจของเราก็จะไปออกล่าปลากระเบนกันนะครับ และวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่บ้านแหลมนะครับ จังหวัดเพชรบุรี และวันนี้ก็เราจะรอดหรือจะแห้วนะครับ เราจะให้ทะเลเป็นผู้ตัดสินนะครับ เช้านี้ก็น้ำค่อนข้างจะดูดีนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะแห้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะฮะว่าถึงหมายแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปเอาละฮะถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วสำหรับเหยื่อที่เราจะใช้กันล่าปลากระเบนกันในวันนี้ก็เป็นหมึกสดนะฮะตัวขนาดนี้เลยก็จริงๆแล้วก็ถ้าได้เล็กกว่านี้ก็ดีนะครับ แต่พอดีวันนี้มันได้มาไซส์นี้นะฮะ ก็รวมๆสี่นิ้วนะฮะ ความยาวก็ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ อ่ะ มาลุ้นกัน ก็ระหว่างรอกระเบนนะฮะ เราก็หั่นหมึกชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ตกปลาเล็กเล่นไปพลางๆ มาแล้วฮะ ปลาเล็กของเรานะครับ ดูกันนะฮะ ว่ามันจะคือปลาอะไรโอ้ปลากดทะเลนะฮะ ตัวนี้
ระวังลงแก้วน้ำ <laughs> เอาดื้ออีก
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วมันดูดูมันพันอะ
นี่ฮะปลากดทะเลฝีมือช่างจักรครับ ทำไมคนตกมันทำหน้าไม่ดีใจเลยนะฮะ <laughs>
หาตาย
เอาละท้ายเรือมีงานแล้วครับ ตัวนี้ดูทรงแล้วมีไซส์แน่นอนครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นกระเบนที่เราตามหาหรือเปล่านะฮะ อืมวิ่งน่าดูนะฮะ เสียงนี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยแหมถูกใจจริงๆนะฮะ เสียงแบบนี้ชอบมาก
ทีมงานช่างกล้องมาถ่ายรูปครับ ขึ้นด้วยลอยไหมลอยไหมไม่ลอยลอย ลอยใจเย็นครับใจเย็น ไปเรื่อยๆ มาเข้ามาชมกันด้วยกันครับ
มามามาเร็วมาช่วยกันอัดเร็ว
ด้วยกันอัดแล้ว ตัวแรกอย่าเพิ่งร้องงี้ดิตัวแรกเอง
ยังคิดอยู่ยังคิดอยู่
คิดอยู่
นี่ตกลงตกลงมันเป็นกระเบนแล้วเป็นกบ
ไม่กบ
เออ ปลายมันกระเบื้องมันหายไปไหนแล้ว
ไหนอ่ะ อ้าว
เออ ตอนแรกมันยังมีอยู่นะ
สายท่านะครับสายท่านะ
ก่อนลงเรือยังมีอยู่เลยนะ
อืม อ๋อ เมื่อวานวิ่งมันชนนะพี่ตอนตอนที่ก๊อฟถือจะขึ้นเรือไง
เอาละขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นมาเลสแล้ว
อ้าวขึ้นแล้วเอา
มาแล้ว
ยอมไหมยอมไหมไม่ยอมไม่ยอม
ขึ้นมาเมตรลงไปอีกสองเมตร
ไอ้เหี้ยขึ้นเม็ดมันลงไปสองว่ะ
ขึ้นมาเมตรลงไปสองอ่ะ
ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ขึ้นมาเมตรมาลงไปสองมันพยายามกบดินให้ได้อะแปะดินให้ได้แหละนี่ลอยมานะลอยเรื่องกบอยู่นะ
ลอยอยู่ครับแต่มันไม่ขึ้นมันทิ้งตัว
ลอยอยู่แต่เอาไม่ขึ้น
มันก็ยอมขึ้นมาจนได้นะฮะ ก็ยังไงก็ ไม่รอดนะฮะ
ถอยมีถอยออกด้วยถอยออกด้วย
เนี่ยน่ากลัวจะหลุด
เรียบร้อยฮะ แต้มแรก สำเร็จนะครับโอเค
ไม่ยกไม่ยกล็อกหน้า ตัดเรื่องก่อน
สะใจ
ตัวนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณสิบกว่านะฮะ
มาแล้วครับไม้แรก
สิบกว่าน่าจะสิบสี่ สิบห้าเห็นจะได้นะครับคิดว่านะก็อุ่นใจแล้วฮะ
มาสองพันข้ามเลย
วันนี้ภารกิจเราไม่แห้วครับสำเร็จแล้ว
สองสองตัวแล้วเป็นตกกินปลาตัวเดียวแต่ติดเข้าล่างเต็มที่
ถึงจะแต้มเดียวอยู่นะฮะก็ยังถือว่าสำเร็จนะฮะ
แหนไม่
ก็ทางหัวเรือก็นั่งตกปลาเล็กรออยู่นะฮะ ก็ฆ่าเวลากันไปก่อนนะครับ ตุนเสบียงเอาไว้
ปลาอะไรนะเอ้ยสายูสายู
<laughs>
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
ออกทะเลครับ
เอาฮะท้ายเรือเอาอีกแล้วปะโท
ครับออกเรือด้วยครับ
นี่มันกินอยู่แค่ท้ายเรือเลยใช่ไหมเนี่ย
เอ่อออกเรือ แล้วแต่คนนะครับสองพันห้าสามพันห้ามีครับแล้วแต่หมายนะครับ
อ่าหัวหน้าเผ่าออกปากนะฮะ มันคือกระเบนนะฮะกระเบนมาอีกแล้วครับแต้มสองใช่
งานมาอีกแล้วถือว่าเป็นไง
ครับครับเย็นครับ
ไหม
ครับผม
อ้าว
ครับสวัสดีครับ
เยอะแยะทุกคัน
ครับผม ครับครับ
Action แม่งโคตรเวอร์เลย
เอาอีกยา
เอาว่าเอาว่า มีมีไฟฟ้าครับมีไฟฟ้าครับ แต่แต่ใช้ชาร์จแบตได้แล้วอาจจะไม่สามารถหุงข้าวได้ข้าวเฉพาะตอนเที่ยงวันครับ
เป็นไง หางพัน
เดี๋ยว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 ไลฟ์สดไม่ทันเลย
มันเอาหางพันอยู่
เอาฮะ รอดไม่รอดนะฮะ รอดไม่รอด ต้องรอดนะฮะ ฝีมือระดับนี้แล้ว
เฮ้ยตรงนี้เย็นดีน่าไปนั่งหัวเรือนะ
อ๋ออ๋อคาเฟ่ก็กินแล้ว ตัวที่สองมาแล้วครับตัวที่สอง โอ้กระเบนน้อยแล้ว
อืม
ขึ้นแล้ว
อ๋อกระเบนน้อยมาครับกระเบนน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
หางมันสวยเนอะ
ตัวนี้หยุมหยิมครับ
หางกระลอกหางกระลอกเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะมันมีลายอ่ะ
นะครับมาได้ไวจัด
หยุมหยิมหยุมหยิมตัวนี้
ทำไมมันมีลาย อ๋อ
ทันไหมทัน
มาในคันนู้นน่ะ
สายจักรมาด้วย
ไวจัด
ครับ
สุดยอดไปเลยวันนี้นะโหสอง
สองแล้วขอสองแล้ว
สองแต้มแล้วคนเดียวเหมาจ่าย
วันนี้วันทูคอ
เอาฮะ เราหัวเรือครับ ไม่ยอมครับ ออกแล้วครับ วิ่งแล้ว ไปแล้วฮะ ไปไกลด้วยฮะ ไปไม่หยุดเลยนะ เอาจะรอดไหมเนี่ย ไปนู่นแล้วท้ายเรือแล้ว
ย้อนนะย้อนนะย้อนมายัง
เดี๋ยวรับปั่นมันอย่างเดียว
ก็จากที่วิ่งไปไกลนะฮะ เมื่อกี้นี้มันวิ่งย้อนกลับมานะ เก็บสายตามไม่ทันแล้วฮะ ยังไงจากยังไง ยังไง
เข้าหมอก
โอ้ ตายฮะ แบบนี้เข้าตอเป็นที่เรียบร้อยฮะ ถอยเรือออกไม่ทันนะครับ เมื่อกี้น่าจะรอดแล้ว
หัวโดนหัวโดน
เรียบร้อยฮะ ขาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็น่าเสียดายนะครับ
เอาไม่ได้นะฮะ
แม่
พลาดไป
ตัวนี้มีไซส์นะครับ
ปล่อย
วิ่งยาวๆแบบนี้ อดนะฮะ แต้มสาม หนีไปเป็นที่เรียบร้อย ก็หลังจากขาดนะฮะก็ ตัวที่สามขาดไปนะครับ ก็ นั่งกันอยู่พักใหญ่นะครับ ก็น้ำตายครับ น้ำไม่ไหลนะ ก็ ปลาไม่กินนะฮะ ก็ เย็นและจนเย็นเลย ก็เดินทางกลับครับ เข้าฝั่งเดี๋ยวไปดูกันว่า ปลาเล็กปลาน้อยนะฮะ เราได้อะไรกันมาบ้างไปครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเราจะไปตกปลาอะไรกันที่ไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ทริปนี้ก็ไม่เหงามือ ตัว
บอกแล้วเดี๋ยวมันต้องแดกไอ้คันเนี้ยไอ้พวกสายเล็กๆแม่งชอบเยี่ยมเป็นที่อะไรไม่รู้